ตัวนี้เหมือนจะหาเรื่องคนอะ
จริง
หมามาก
อันนี้ A
อ๋อนั่นเอ
แต่เธอตอบ B
อ๋อ
นะ
นายโย
มับเขาให้
ชาคิดเหรอ
โดมปกรณ์ลำเหรอ
ไม่ใช่มึง
อันนี้พี่เป๊ก
ผลิตโชค
นะครับและเข้าสู่
เห็นรู้เลย
stage ที่ 2 ครับ และกติกาใน stage ที่ 2 นะครับ คือการทาย release date หรือวันที่ออกวางขายนั่นเอง
นี่คือของ Sasom ของกูรูทั้งหมด
นี่คือโจทย์ที่กูรูแบบ
ตั้งมาเองเลยเหรอ
ตั้งมาเอง
คัดกันมา
โจทย์ขิงพูดคร่าวๆนะนี่คือแบทแมนแบทแมนมาจากค่าย DC Comics นะที่เรารู้กันเป็นคู่ปรับของโจ๊กเกอร์ซึ่งอันเนี้ยหยิบมาแค่5ตัวนะซึ่งแบทแมนเนี่ยมีเป็น 10ถ้าให้เรียง
ใช่เหรอ
อ๋อ
10ตัวนี่เรียงกันถูกไหม
โอ้อย่าเลยแค่ห้าก็น่าจะผิด
บอกเลยว่าไม่ได้แต้มใช่ไหม
สองอาจจะผิดด้วยซ้ำ
จริง
ทีเนี้ยแต่ละตัวถ้าดูดีๆมันใกล้เคียงกันมันจะมีมองออกกับมองไม่ออก
อันนี้มีตานี่มีตา
ใช่
ทีเนี้ยเราต้องลองคิดแล้วว่าตัวไหนออกก่อนตัวไหนออกหลัง
โอเค
เก็บความรู้ให้นิดนึงว่าอย่างที่กูรูบอกไปนะครับว่าแบทแมนเนี่ยมีหลายเวอร์ชันมากๆ
มาครับ
ก่อนหน้าที่จะเป็นหนังเนี่ยมันเป็น comic มาก่อนนะครับ แล้วก็ตัวแสดงแทนเนี่ยหรือว่าตัวเอกที่คัดมาเนี่ยก็ต้องมีผลัดเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆอย่าง
กูเขียน A B C D E เลยได้ป่ะ
นั่นน่ะดิต้องถูกสักอัน
เออ
ดึงไปดูใกล้ๆก็ได้หยิบไปดูทีละตัวก็ได้แต่คืนที่ไอ้คืนที่เดิม
เห็นเลขไหมเห็นเลขไหม เลขนี่หวยหรือเปล่า
ครับพูดภาษางูนะครับตอนนี้
ทีมเวิร์กเฉยอย่างงี้ทีมเวิร์กเลย
อันนี้มีเลข ตัวนี้เหมือนจะหาเรื่องคนอะ
จริงๆ
หมามาก มา
เดี๋ยวนะ
มา
เอาละครับพิธีกรทั้งคู่พร้อมนะครับ
นี่มันต้องเริ่มจาก DC นะคะ
กูดีบีว่ะ
โอ้กูรู้จะเลี้ยงแล้วนะครับ
หยุดจับอันนั้นเลยนะ
จำได้หรือเปล่าอ่ะงั้นจะบอกก่อนว่าตัวไหนเก่าสุดนะโอเค
ใช่
เก่าที่สุดคือเอาไปคนละ โอเคลำดับที่2นะอันนี
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
้ ใช่แล้วนี่แหละ
มึงถูกไง
คุณถูกไง
อันนี้ A ไม่หรอ
อันนี้ A
อ๋อนั่น A
แต่เธอตอบ B
อ๋อ
นะ เอานะ อันนี้
ถูกครับ
แล้วก็ E
อ่ะผิด
ผิด
และตัวเนี้ยมันหลอก
มันมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวปะ
ที่อ่อนอ่อน
ที่ไม่ม
อ๋อเอีอ
ตัวเลข
ใช่
ใช่เพราะว่าตัวเนี้ยมันคือ Bearbrick Unbreakable
คือเคลี้ยงแล้วไม่แตกอย่างงี้ป่ะ
คือ ไม่ถูกลองดู
ใช่
ไม่ใช่แล้วมันจะเป็นพวงกุญแจมันจะมีพวงกุญแจห้อยอยู่ที่หัว
อ๋อ อ่า
แต่ทีนี้เราอะถอดออก
อ๋อ
มันก็เลยจะเหมือนไซส์ 100% อย่างนี้โอเค A กับหญิงได้ไป
เราได้สอง
2 1
ชูครับชูชู โอ้ยต้องลุ้นเนี่ยครับ
โอเค
ดูใต้ขากันอะเพราะมันมีเลขอยู่ใช่
ใช่
ที่ส่องหาเลขกันนี่ไม่ใช่หวยนะ เป็นเลขของซีรีส์คือมันจะบอกใต้เท้าอย่างเช่นตัวเนี้ยบอกว่าซีรีส์35เห็นไหมเห็นเลข2ตัวแรกไหม
อ๋อ
อ๋อ อันนี้ซีรีส์อ๋อ24
ดูเป็นแล้วดูเป็นแล้วนี่
เอ็ดกับ 21 อันนี้คือ
อันนี้คือ Bearbrick A Bathing Ape หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า Bape นะ แล้วอันเนี้ยมันจะเป็น
อุ้ยนี่ไง
ใช่เลย
นายโย
มับเขาให้ อันเนี้ยมันจะเป็นหน้า shark face ก็คือเราจะเห็นว่ามันเหมือนเป็นหน้าฉลาม
กูรูลองรูดซิปให้ดูครับรูดซิป
อันนี้ก็คือฉลามเหมือนกันเนาะ
ใช่
อันนี้คน
เฮ้
จัดไปหนึ่งหาครับ
ปั๊บมา
บ๊ายบาย
เฮ้ยฉลาม
ว้า
Sasom
จริงปะ
มา
เอามาเริ่มเกมกันให้ทีมงานอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงไหมครับ
ได้ครับก็แบรนด์ A Bathing Ape หรือแบรนด์ Bape เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ street fashion ที่คร่ำหวอดในวงการ street fashion มานานมาก
มา
โดยก่อตั้งโดยดีไซเนอร์ที่ชื่อว่านิโก้เป็นคนญี่ปุ่น
นิโก้ใช่
อ๋อเพิ่งรู้ว่าของญี่ปุ่นนะเนี่ย
อืม
โดยลายที่เห็นเนี่ยคือเป็นลาย Bape Camo และ Shark Hoodie
ใช่ BAPE เขาก็จะเน้นเรื่องลายทหาร
อื
ก็จะเปลี่ยนสีเฉดว่าเป็นเขียวนู่นเขียวนี่แต่
มอืมอืม
base คือ camo เลย
แล้วก็ที่เห็นว่าบอกว่าเป็น Shark Hoodie ก็เพราะว่าลายบนตัว Bearbrick เนี่ยถูก reference มาจาก hoodie ที่
อืมใช่เพราะมันมีซิป
เป็นหนึ่งใน key item ถูกต้องครับผม
อืมได้งับ
เริ่มเลยไหมครับ
เริ่ม
A ถึง E นะครับ
เออเอ็มอย่าโกงนะ
ถามว่าแบบอันนี้ใช่ปะ
เอ็มมึงขี้โกงอ่ะ
ชัวร์
ชัวร์ผิดชัวร์
เฮ้ยถูกอันเนี้ยถูกเสร็จแล้ว มา
ดูลองวิเคราะห์คำตอบของคุณหญิงให้ฟังหน่อยนะครับ
คุณหญิงเหรอครับถ้าที่ผมดูแบบผ่านๆเลยนะ
ผิดหมดครับ
เอาไปก่อน1แต้ม
อย่าเพิ่งให้คุณเอเห็นอย่าเพิ่งให้คุณเอเห็น
ผิดว่ะไม่เหมือนหญิงเลย
เอาอาจจะถูกมากกว่าก็ได้ไงไม่เหมือนอ่ะ
ก็เป็นไปได้มันไปได้เฉลยแล้วนะ
เฉลยค่ะไปค่ะ
ครับคุณรู
ตัวแรก
E C E C
หื หื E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  ไปก่อนเลยตัวแรก
นิ่ง
ตัวที่สองเอาเป็นอะไรดีอะ
ดี
คือรู้อยู่แล้วใช่
ดีมันต้องดีแล้วแหละมันต้องดีแล้ว
ต้องดีอ่ะ
ดี
ว้ายเฮ้ยทำไมมันเก่งจังวะ
โห ที่อย่างนี้ถูกคู่เลยนะตัวต่อไป
บีแล้วแหละ
B เหรอ
บีแล้วแหละ
ไม่ได้ละ
จบแล้วใช่ปะ
จบละ
นี่คืออะไรอะ
C
C
C
แล้ว
B เหอะ
ก็เอา B เหรอ
B
A ได้ปะ เอา B เอา
B B
B B B แล้ว
ขอร้อง
เย
ค่อยเป็น A
อุ๊ย
้อ๋อ
อุ๊ยนี่คือผิด
อ๋อผิดผิด
โอเคดีมาก
นึกว่าถูก คุณหญิงถูกไปสองนะคะ
2 แต้ม A ถูก
A 3
A 3 แต้ม
มึงง่วงไหมเนี่ย
ม่วงไง หรือเปล่า
ขอบคุณนะที่บอกเมื่อกี้
อันเนี้ยตัวแรกเลยนะออกมาก่อน อันนี้เป็นเรียกว่า first ตัวแรกเลย shark
เออเอมึงไม่ฟังเขาบอก camouflage มันเป็น
ตอนแรกอาจจะเอาอันนี้แล้วแต่เสร็จแล้วก็คิดว่าแบบเฮ้ยหรือว่าเราเอาจากตรงที่แบบลายน้อยสุดแล้วไปมากสุด
อ่า
แต่ก็ได้คะแนนเยอะอยู่นะ
เออก็ถือว่า
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
ผ่าน
ตัวนี้ออกมามี3สี ถ้าเรารู้จาก BAPE หลักๆจะมีเขียวฟ้าแล้วก็ชมพู Bearbrick ก็ออกมาเหมือนกันก็คือออกสีเขียวฟ้าแล้วก็ชมพู อย่างอันเนี้ยก็ออกมา3เซตทีละ3เซต3เซตให้คนเจ็บปวดเล่น แบบออกเป็นเซตเลย ซื้อกันไป อันเนี้ยออกมามีสีดำสีแดงแล้วก็สี navy สีน้ำเงิน ส่วนอันนี้เป็นครบรอบ BAPE 5 ปี
อ๋อ
ก็ตัวนี้เป็น BAPE ฮ่องกง คือ BAPE อาจจะทำสี camo ตามแต่ละประเทศ
อ๋อเหรอ
ด้วยใช่ ถ้าเป็นของเราไทยเราก็จะเป็นแดงน้ำเงินทอง
น้ำเงินทอง
แล้วตัวสุดท้ายเป็น BAPE camo Medicom Toy ก็คือเจ้าของ Bearbrick เลย Medicom Toy เป็นสีมันเลยเห็นไหมจะเขียน Medicom Toy เห็นไหม
อ๋อเออเออ
โอเค A ได้ไป3 คะแนน
3
ส่วนหญิงได้ไป2คะแนน
นะครับและเข้าสู่ stage ต่อไปของเกมที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ ก็คือเกมการจับคู่ Artist Series กับ Bearbrick นั่นเอง นะครับ
ก็ Bearbrick นะ Bearbrick มันจะแบ่งเป็นหลาย category มากๆ จะมีการ์ตูน มีหนัง มีเกม มี artist มีตึกก็มี
ตึก
ตึกอย่างเช่นแบบโตเกียวทาวเวอร์ตึกคาลิฟ่า คือมันแทบมีทุกอย่างบนโลกแล้วอะ จริงๆมันเยอะมากๆ คือ artist เนี่ยไม่ได้เอาผลงานมาให้ดูนะเราจะเอารูปคนจริงของ
โอเค
artist มาเลย
โอเค
แล้วก็มาจับคู่กับ Bearbrick ดู
น่าหนุก
เอาสักแต้มนะเอาสักแต้มนะเอาสักแต้ม
ได้ เราจะต้องชนะ
ลอก
ใครเริ่มก่อนดี A หรือหญิง
ให้ปล่อยไปฉุบไหม
มา
จบ
ปิง
โอ้โห
นะครับคุณเอจะเลือกเล่นก่อนหรือว่าจะเล่น
กูรู้งงเลย
เล่นก่อน
เออ
อ่าโอเคอ่ะเอเลือก
กูรู้งงเลย
งงเลยปล่อยชุบเลย
B1
มั่นใจอีกแล้ว A
มันยังอันนี้เขาแค่เปิดยังไม่ได้จับคู่ อ๋อ
อ๋อ
เอ๊ะ
รู้จัก
ไม่ใช่หรอมันเหมือนจะใช่แต่มันไม่ใช่อ่ะ
คิดว่าอะไรคิดว่าคืออะไร
คิดว่ามันคือขนมไอ้ขนมอะไรสักอย่างมัน
เฮ้ย
ใครขนมอ่ะ
เออใช่ใช่ป่ะใช่ป่ะ
แต่พอตามันไม่ใช่ปะคือแถวหนึ่งกับแถวสองมันแถวหนึ่งคือแบบบิกแต่แถวสอง อ๋อมัวโอเค
อ๋อนี่คือดวงอย่างเดียวเลย
ถูกต้องครับ
D2
D2
ซึ่งอ้าวไม่ใช่เป็นแบบบิคู่
เป็น Bearbrick ชนกันนะครับเรียบร้อย
ใช่มาปึ๊บอ่ะตาหญิง
A1
นี่หน้าติดนี่หน้าติด
รู้จักหรือเปล่า
หน้าติดนะ
ไม่รู้จัก
เฮ้ย
ทรงผมแบบนี้ The Weeknd หรือเปล่า
เออ B2
เอ้าชนอีกแล
อ้าวเป็น artist คู่
ใค้รอ่ะ
ว
เปิดมาเจอใคร พี่รู้จักหรือเปล่าเป็นคนไทยนะ
ชาคิดเหรอ
โดมปกรณ์ลำเหรอ
ไม่ใช่มึง
ครับคนนี้คือคุณก้องการุณ
อ๋อนี่ไง
อ๋อ
เออ B2 กับเดี๋ยวถูกB2 กับ D1
B1
อ๋อ good guess good guess
ไม่ใช่เหรอ
เป็นคำตอบที่ยังไงครับกูรู
เป็นคำตอบที่
พูดอย่างนี้ผิด
เอา D1
เอ้ย artist อีกแล้ว
อันนี้พี่เป๊ก
ผลิตโชค
เรียกพี่เป๊กนี่รู้แล้วก่อนนะว่าเป็นคนไทยถูกไหม
B2 มันต้องใช่แล้วเว้ย
คำตอบสุดท้ายครับคำตอบ
B2 B2
โอเค
สุดท้ายนะครับ
เออใช่ เย้ อ๋อตัวเมื่อกี้อยู่ B1
ไป
เกม มึงตอบดิ
ตอบครับ
B1 and D1
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ พี่เป๊กแล้วอย่างที่เราเห็นว่า Bearbrick ตัวนั้นนะที่เราจับคู่กันอ่ะมีชื่อว่าน้องมะลิคือพี่เป๊กเป็นคนวาดน้องมะลิขึ้นมาแต่ตัวเนี้ยก็เป็นเวอร์ชัน2แล้วนะเวอร์ชัน2เนี่ยจะเป็นมะลินางกวัก เซ็งเลยปะเซ็งเลยปะ
เอออธิบายเกมไม่เข้าใจสักเกมเลย เบื่อมากเลยเนี่ย เฮ้ย E 1 E 4 E 1 E 2
E1 อ่ะ
E 2
เอ๊ะเป็น artist กับ Bearbrick แต่จะถูกหรือเปล่า
ถูกไหมคะ
คิดว่าถูกไหมครับ
ไม่ถูก
ผิดครับผม
อ่ายังไม่ถูก
เป็นคำตอบที่ผิด
C2 กับ A2
ไหนไหนซูมภาพใกล้ๆให้สองคนนี้ดูหน่อย
รู้แล้ว เราต้องได้แต้มต่อไป
อันนี้คือเปิดมาครบแล้วนะ
B2 กับ A2 พี่ก้องมาแล้วถูก
มาครับกูรู
ถูกต้องครับ
เย้
คนนี้พี่ก้องการุณเขาออกแบบเนี่ยที่เราเห็นในภาพคือเป็นครุฑครุฑคือตัวที่3ของลายที่พี่ก้องเขาทำซึ่งตัวแรกคือหนุมานตัวที่2จะเป็นทศกัณฐ์และนี่คือตัวที่3คือครุฑ
E1 กับ C2
เป็นคำตอบที่
ถูก ทำไมเก่งจังวะรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้คือกูเดาระหว่างคนนี้กับอีกคนนึงอยู่ ตอนแรกกูจะเปลี่ยนแล้วแต่ว่า
artist คนนี้เคสแฮริงคนนี้เขาทำ Bearbrick ออกมาถ้าณปัจจุบันเขาออกมาได้แล้วประมาณ8เวอร์ชันแล้ว
เขาเป็นใครนะ
เขาเป็น หลังบ้าน
ก็
หลังบ้าน
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงว่า
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยครับผม
คีธแฮริงเนี่ยเป็นหนึ่งในศิลปินกึ่ง street artist แล้วก็เป็น pop art เพราะว่า
ใช่
character หรือว่า styling ของ artwork ของคีธแฮริงเนี่ยจะมีความโดดเด่นเสพง่ายแล้วก็ simple มากๆ เพราะว่าวิธีการ express งานของคีธแฮริงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น doodle หรือเป็นการวาดตัวละครง่ายๆ แบบวาดรูปคนรูปหมาประหลาดหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยโดยที่จะเน้น outline ง่ายๆเป็นหลัก
อ้าว
มา
D2 จำได้ไม่น่าใช่ A1 แต่จำไม่ได้คนอยู่ไหนกะหน้าคนอยู่ตรงไหนวะ
กูว่ากูเดา
มึงหน้าคนอยู่ตรงไหนวะไอ้รูปที่เป็นขาวดำอะ E2
โอเค
ถูกใช่ไหมถูกใช่ไหม
ผิด
อะไรวะ
ตอบสองข้อเลยได้ปะ
ให้จบไปเลยปะให้จบไปเลย
D
รำคาญ
D2 กับ A1
โห ถูกต้อง
ใช่ ไม่มันคิดได้ด้วยเหรอวะ
คนแรกคือชอน ไมเคิลแบสเกียตเขาทำงานเหมือนกันกับเคสแฮริงที่เราเปิดไปก่อนหน้านี้ คือสองคนนี้เราจะได้เรียกได้เลยว่าเขาเป็นแบบ King of Pop Art เพราะเขาคือแบบ gen แรกที่สามารถเอาให้ Pop Art เนี่ยขึ้นมาถึงแบบทุกคนบนโลกได้
ก็จบไปแล้วกับอีกหนึ่ง stage ของการจับคู่ระหว่าง artist และตัวผลงาน Bearbrick ครับผม
เฮ้ยเราต้องได้หนึ่งดิ เพราะว่าถ้า A ท้ายถูกอันนึงอีกอันนึงก็เหลือของเราไง
โอ้โห ไม่นับไม่ให้
ไม่แฟร์อะ
เอาละครับเข้าสู่เกมท้ายใน EP นี้กันแล้วกับเกมมีจริงป่ะ
ตัวแรกเลย
รู้จักกันไหม
รู้จักนารุโตะ
นารุโตะ นารุโตะคิดว่ามีหรือไม่มี
ทำไมต้องหันมา เหมือนแบบเนี่ย
แก่นเห็นแย่ๆเห็นแบบมีปะวะมีปะวะเนี่ยไหนทำแบบเคโรเคโรเคโร
เคโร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 
เราให้กราฟิกใส่ไอ้นี่ให้แหละ